สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับการ review หุ่นยนต์ DX King-Ohger Zero ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ หรือท่านใดสนใจอยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ก็สามารถลงไปกดสมัครสมาชิกได้นะ เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง หรืออีกช่องทางนึงเนี่ยเป็นการ donate ค่าของเล่นนะครับผม ก็สามารถ donate ผ่านทาง Super Thanks มาได้เลยนะครับ ลงไปด้านใต้คลิปเนาะแล้วก็กดขอบคุณนะครับผม ก็สามารถ donate ผ่าน Super Thanks มาได้แล้วนะ หรือถ้า Super Thanks มันยุ่งยากเกินไปนะครับผม ก็สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ในที่สุดก็มานะครับ King-Ohger Zero ของผมนะ ตื่นเต้นมากนะครับ กับการที่จะได้ unbox เจ้าตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นงาน P-Bandai ด้วยนะครับผม แล้วก็ราคานี่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะสำหรับ King-Ohger Zero นะครับ จะมีเขียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับผม เออ หน้ากล่องเขาเนี่ยก็จะมีตัวรูปของ King-Ohger Zero ที่เป็นงาน DX นะ ไม่ได้เป็นงานแบบอ่าไม่ได้เป็น artwork เนอะเป็นตัว DX เลยนะ แล้วก็จะมีตัวพวก God นะครับ ตัวนี้ชื่อ God อะไรนะเทนโตใช่ปะเทนโทนะครับ แล้วก็มีแมงมุมอีกสองตัวนะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวเขาไปดูเนาะ แล้วก็นี่นะครับ ข้างหน้าตอนนี้เขียนว่า King-Ohger Zero เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ โลโก้ของ King-Ohger นะครับ อันเนี้ยผมแกะเอาหุ่นออกไปละ ลองเล่นแล้วนะ ตื่นเต้นนะครับ ก็เลยรีบแกะก่อน artwork สวยมากอะ่ะ ดูดี แล้วก็นี่ตรงเป็น ranger อีกคนนึงใช่ไหมที่เป็นจะว่าเป็นอีกเป็นอีกคนไหมก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเขาเป็นตัวร้ายใช่ไหมตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราจะได้ดู king-ohger แบบพากย์ไทยแล้วไม่ต้องรอถึงปีหน้าแล้วนะ รอรอดูเลยนะครับ ผมรอดูพากย์ไทยอยู่ แล้วก็ข้างกล่องนะครับนี่ ก็จะเป็นรถฮ่องกงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมพีมานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะอ๋อเป็นสติกเกอร์ว่ะแปะมานะครับ น่าจะเป็นรถฮ่องกงนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นรูปของ King-Ohger Zero เหมือนกัน ไม่ได้มีแบบเป็นแยกให้ดูว่าตัวอะไรเนาะ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น God ทั้งสิบนะ ในรูปแบบของ Zero ด้านบนล่ะ ด้านบนก็เป็นรูปไอตัวเนี้ย คูวากาตะโอเจอร์ใช่ไหมอืม แล้วก็นี่นะครับ ใช่คูวากาตะปะผมจำไม่ได้จริงๆ ขออภัย อ่า ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ สวยงาม คล้ายๆกับกล่องเดิมนะ คือกล่องเดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวนอนมาใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบแนวตั้งมานะครับ art สวยมากๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่ออะไรนะ แต่ก็มารวมๆกันสุดยอดนะ โอเค แพ็กเกจเราก็มีประมาณนี้เนาะอ๋อลืมบอกนะ ใครที่ประกอบไม่เป็นเนี่ย ตรงนี้นะครับผม มุมที่มี คิว อาร์ code ตรงนี้นะ เอาโทรศัพท์สแกนมานะครับ เขาจะมีไฟล์คู่มือเป็น พี ดี เอฟ มาให้นะครับ ก็ประกอบตามนั้นได้เลย ผมก็ทำตามเขาเช่นกันนะครับปะได้เวลาเอาของออกมาแล้วปะ เอาออกมาจากกล่องแล้วนะครับผมสำหรับ God Zero ทั้ง สิบ ตัวนะครับผมก็ สวยงามมากๆนะดำมะเมี่ยมเลย นะครับผมสวยมากนะครับคือมันดำตัดทองอ่ะคือมันแบบดูพรีเมียมขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับสมแล้วกับเป็นงานพรีเมียมบันไดนั่นเองนะก็เป็นงานย้อมนั่นแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ลง detail การขยับจุดขยับของตัวหุ่นนะเพราะว่าเอ่อมันเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตัว King-Ohger ที่ผมได้ทำการ review ไปก่อนหน้านี้แล้วนะใครยังไม่ดู King-Ohger เนี่ยก็จิ้มมุมนี้ไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยนะครับใครอยากรู้ว่าคืออะไรก็ดูให้จบคลิปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูดีกว่านะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย detail ของมันเป็นยังไงเนาะแต่ไม่ได้ขยับไปดูนะแล้วก็จะแปลงร่างให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว นี่นะครับเป็น God Ant เนาะถ้าเป็น Ant ของตัว King-Ohger ตัวเก่าอะครับผมตัวสีปกติเนาะเขาจะเป็นสีดำทั้งตัวไปเลยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะคาดสีทองมาเห็นนะ เออนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งจุดของความแตกต่างของตัวแอนนั่นเองนะ อ่ะต่อมาเป็นตัวนี้เป็น God Kumo นะครับทั้งสองตัวเป็นแมงมุมนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสีทองสีดำสลับกันนะอ่า ต่อมาจะเป็น God Tento นะครับผม ตับแมลงเต่าทองจริงๆอันนี้เต่าทองจริงๆเขาเป็นสีทองนะครับผม แค่นี้เอง อ่ะต่อมาเป็นห้าตัวหลักของ king-ohger นะครับจริงๆตัวนี้มันจะต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหมผมขออภัยยืนผิดแบบนะต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหม เป็นตั๊กแตนทำข้าวนะครับต้องยืนท่านี้เออนี้ อ่ะ ใช่เหรอวะ แบบนี้ เออ นี่ต้องอย่างนี้ โอเค อ่ะไหนๆก็หยิบมาแล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็น God Kamakiri Zero นั่นเองนะครับผม อ่า ก็จะเป็นแมลงตำข้าว ตั๊กแตนตำข้าว สีดำทองนะครับ อ่า แปลงเลยสิ เออ จะเอากลับไปทำไมอีก ก็แปลงเป็นเท้านะครับ ผมก็ดันขึ้นไปนะ ส่วนเท้าเขาเนี่ย แล้วก็ตรงส่วนหางเนี่ยก็ดันออกมา ฟรึบ ประมาณนี้นะครับ ส่วนบนก็ก้มลงมา ส่วนหัวเขาเนี่ยก้มลงมา จัดท่าจัดทางเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นเท้าหนึ่งข้างแล้วนะ แค่นี้เองนะครับผม อ่ะ ก็เท้าแล้วก็เท้าต่อแล้วกันนะ ต่อไปก็จะเป็น อ่ะ วางอย่างนี้แล้วกัน ไม่วางตั้งละ ก็อตฮาจินะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นผึ้งนะครับผม อืม ผึ้งดำ ก็แปลงร่างง่ายๆก็หักลง ชึบ แค่นี้ แล้วก็เก็บปีกลง ฟาบ แล้วก็ฟาบ แค่นี้นะครับผม ก็เป็นส่วนของเท้าแล้วนะ อ่ะ ต่อมาตัว ตัวอะไรดี เหลือสามตัว อ่ะ เป็นทอมโบก่อนแล้วกันนะครับผม แมงปอนั่นเอง แมงปอดำ ก็ถอดหางออก ฟับ แค่นี้แยกส่วนออกมา สองชิ้นนะครับผม ต่อไปเป็น ก็อตปาปิยองซีโร่นะครับ นี่คุณผีเสื้อนะ ก็ยังคงเป็นลายสีม่วงนะ แต่ก็มีสีทองสีดำเข้ามานะครับ สวยมากๆเลยตัวนี้นะ เราถอดหน้าของหุ่นอยู่ด้านล่างออกมานะครับ เอ แกะก่อนแกะไม่ออก นี่ แกะออกมาแล้วนะ ชิ้นส่วนนี้แยกไว้ ชิ้นส่วนนี้ตรงที่เป็นส่วนขานะครับ พับมาข้างหน้า ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ดันขาขึ้นไป ชึบ ชึบ แค่นี้เองนะครับ ก็จะได้ส่วนหัวของหุ่นแล้ว มา ต่อไป อ่ะ รวมดาบก่อนแล้วกันนะครับ ดาบเนาะ ก็เป็นหางแมงปอเมื่อกี้นะ เอาผีเสื้อรวมกับแมงปอแบบนี้ ชึก นะ แล้วก็นำก๊อตแอนนะครับผม ก๊อตมดเนี่ยมาใส่ แบบนี้ อืม แค่นี้ก็เป็นตัวดาบแล้วนะ ดาบเนี่ยยังขนาดเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเนาะ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่เป็นแบบสีวิบวับอะ เออ อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะดาบยาวเขาจะให้ดาบยาวมานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พีไปเพราะว่ามันแพงนะครับผม อ่า ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ โอ ใช่โอไหม เป็น เป็นก๊อตคัวกาตะซีโร่นะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามีสีดำเข้ามานะครับ เป็นสีดำทองเนาะ แล้วก็ลายตรงนี้ก็สังเกตจากตรงลายผมรู้สึกว่าลายเนี้ยจะไม่เหมือนเดิมนะ อืม ลายมันดูเป็น อ่า โฟกัสให้ดูหน่อย เห็นปะ ถ้าเป็นตัวเก่าผมจำได้ว่ามันจะเป็นรอยแบบการต่อสู้หน่อยนะครับ แต่เนี่ยคือมันจะเป็นรอยชัดเจนเลย น่าเนี่ยเห็นนะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ อืม ไม่มีรอย damage เลยตัวเก่าจะมีรอย damage นะ อ่ะเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา เปลี่ยนร่างเขาเป็นหุ่นแล้วกันนะก็เก็บขาออกปั๊บขาเล็กก่อนนะ ปั๊บแล้วก็ยืดขา ให้ตรง แบบนี้ นะครับ พับสีทองขึ้นปั๊บแล้วก็หมุนหมัด เดี๋ยวค่อยหมุนแล้วกัน เดี๋ยวงง อ่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับยืดขาให้ตึงแล้วก็เก็บสีทองขึ้นไป จากนั้นตบแขนขึ้นไปครับแบบนี้ อ่าติดติดติด แบบนี้นะทั้งสองข้างเลย นี่ ได้แล้วไหมหันมาอีกด้านหนึ่งหมุนลงครับทุกคนตืบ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  อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันหมุนลงตืบตืบตืบ อ่ะ แบบนี้แล้วนะ ต่อไปก็จัดหน่อยจัดแขนหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง หมุนหมัดแล้วหมุนหมัดก็หมุนหมัดออกมาแบบนี้นะครับหนึ่งข้างหักออกนิดนึง จัดขึ้นไปแล้วก็หมุนหมัดหมัดอยู่ไหนวะนี่หมุนเฟฟออกมา แล้วก็กางออกนิดนึงนะครับผม นี่ ได้แบบนี้แล้วตามทันไหม จากนั้นสุดท้ายก็ กดส่วนที่เป็นส่วนเขาลงมาครับ อืมแบบนี้ อ่าแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ดันเข่าขึ้นไป อืม กางออก นี่นะครับจะได้แบบนี้แล้ว ก็จัดส่วนขาเล็กซะหน่อยนึงเพราะว่ามันวุ่นวายมากนะครับผม หักแขนเข้ามาหน่อยนึงจัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยหน่อยนะครับสุดท้ายก็กางขาออกหนึ่งแก๊กข้างละหนึ่งแก๊กนะ อ่าเรียบร้อย ส่วนปีกเขากางออกหนึ่งหนึ่งแฟบอะ <laughs> จะอธิบายไงดีนี่กางออกประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อเป็นการแบบเหมือน เหมือนใส่ผ้าคลุมอะไรแบบเนี้ยอ่ะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวคูวากาตะนะครับจากนั้นก็นำขามาเสียบได้เลย ขาก็จะเป็นตัวตั๊กแตนนะครับเสียบ ข้างขวา เอเสียบลงไปแบบนี้ ฝับไอ ของใหม่ยังแข็ง อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวผึ้งนะครับ เสียบเข้าไป อ่าลงละกดเข้าไป อืม อย่างแข็งทุกคนของใหม่นะ นี่นะครับก็ได้ส่วนขามาแล้ว ต่อมา เอาชิ้นไหนดีจากนั้นก็เอาแมลงเต่าทองนะครับผมก็เทนโทเนี่ย ใส่ไปที่แขนทั้งสองข้างนะครับจากในรูปเนี่ยเขาจะเป็นการเอาสีดำขึ้นด้านบนเนาะนี่แบบนี้นะครับ อ่าฟ้า ข้างนี้ก็เหมือนกัน ติดฟ้าไปแบบนี้ อ่าได้แล้วนะแบบนี้แล้วก็ต่อมาเป็นก๊อตคูโมะนะครับ ตัวสีทองเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะแล้วก็สีดำอยู่ด้านบนนะ สีทองจะอยู่ตรงเป้าตรงนี้เนาะ ติดเข้าไปเลย อ่ะตึก หนึ่งละ นะครับขอปรับกล้องขึ้นหน่อยเนาะ สีทองชื่อแปะด้านบน อ่ะ กดไม่ลงด้วยทุกคน อืม ได้แล้วกว่าจะเข้า นี่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว จากนั้นก็นำส่วนหัวนะครับผม นี่ หัวหุ่นนะ มาใส่ตรงนี้ จะมีรูตรงนี้นะครับ นี่ เออ กับกิ๊บตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย บอกเลยว่าแข็งมาก อืม นั่นไง โอ้ย <laughs> ก็คิดดูกันว่ามันแข็งขนาดไหนอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน นี่นะครับ ก็แปะคืนที่เดิม ใกล้เสร็จแล้วนะ แค่นี้ก็เท่แล้ว มันคือมันความทองมัน อ่า ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตหรือเปล่านะครับ ก็ อ่า ขบวนการจูโอเจอร์เนี่ย เป็นตัวที่สามแล้วนะ ที่เขาทำย้อมออกมาเป็นสีดำเนาะ คือขบวนการแรกที่ ที่ ที่ออกมาก็คือเป็นตัวเซนไคโอจูรันกาออนเนาะ เออ แต่ว่าอันนั้นอ่ะเขาไม่ได้ออกงาน ดี เอ็กซ์ เขาออกเป็นงาน Candy Toy ใช่ไหมครับ อืม ก็มีใครเก็บไหมผม ผมไม่ได้เก็บนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ทางช่องได้review ไปเนาะก็คือเป็น อ่า แบ็คโอนิเตจินเนาะ ก็มี review ไปแล้วนะครับ อันนั้นของดวงบาเทอร์นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว อ่า King-ohger Zero สีดำนะครับ แล้วก็มีอีกในอนาคตนี้ก็จะเป็นตัว อ่า ชื่ออะไรนะลืม ของขบวนการไดโนเสาร์สามตัว เออ ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขออภัยลืม อ่ะ สุดท้ายนะ ก็อันนี้นะครับ ไปเสียบด้านหลังของหุ่นในร่องตรงนี้เลย เห็นไหมร่องนี้นะครับ นี่ตรงนี้ สไลด์ลงมาได้เลยนะ ชืบกางปีกหน่อย ชึบ แบบนี้นะ จัดปีกให้เรียบร้อย นี่นะครับ อ่า โฟกัสหน่อยสิ สุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นตัวดาบนะครับผม เสียบเข้ามือไปเลยแบบนี้ โอ้ย เรียบร้อยครับ King Ohger Zero พอจับมายืนคู่กันนั้นก็จะเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับสำหรับตัว King-ohger แล้วก็ king ohger Zero นั่นเองนะครับผม โอเคก็ อ่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับผมก็คือเจ้านี่เลยนะครับผมฟิวมาแล้วนะสำหรับตัว God Scorpion นะครับผม แล้วก็มี God Kabuto อันเองชื่ออ่าสุดท้ายก็จะเป็น God อะไรวะตั๊กแตน God Hopper เออนะครับผมสามตัวนี้นะก็จะมารวมร่างกับตัว King Ohger Zero นะครับก็จะกลายเป็น Regent King Ohger Zero นั่นนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ารวมแล้วจะเท่ขนาดไหนนะครับผมปะ มาเดี๋ยวเรามาแปลงสภาพของก๊อตทั้งสามตัวก่อนนะครับผมเพื่อจะนำไปรวมร่างกับเจ้าตัว king-ohger ZERO นะครับเพื่อเป็น Legend king-ohger นะตัวคาบุโตะเนี่ยก็เปลี่ยนสภาพเลยผมจะเปลี่ยนเร็วๆแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
ชึบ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 แบบนี้แกะออกปั๊บ ยืบออกมา ติดปับเลื่อนออกมาแฟบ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 นี่ปักเข้าให้ เก็บขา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 
ได้แล้วนะครับตัวคาบุโตะแคนนอนเนาะ อ่ะวางไว้ก่อน ต่อมาตัว Scorpion Scorpion ตัวนู้น <laughs> อันนี้ Hopper นะ
นะครับก็ถอดขาหลังออกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็หักเข้าเก็บแบบนี้ชึบ ชึบนี่นะครับเป็นเหมือนใบดาบตรงนี้สองข้างเนาะ ส่วนลำตัวเขาเนี่ยก็กางออกคลี่ออกแบบนี้อ่าผิดข้าง นี่นะครับสีทองทองนี้เนาะ
ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตัว Scorpion นะ
อ่าทำการ ข้างนี้บิดมาข้างนี้เออแบบนี้นะแล้วก็ หัก ตัวนี้จัดเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ไอหางเนี่ยก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกรงเล็บสามอันนะส่วนอีกกรงเล็บหนึ่งตรงนี้นะครับดันมาด้านหน้าแฟบแบบนี้ แค่นี้เองนะครับผม
เสร็จแล้ว part อาวุธทั้งสามนะถ้าเราจะนำไปเล่นกับตัวหุ่นเนี่ยเราก็แค่ถอด ตัวแมลงเต่าทองมาใส่ตรงด้านหลังนั่นเองนะครับผม อ่ะงั้นขอลองใส่เป็น ตัวคาบุโตะแคนนอนก่อนแล้วกันนะครับ มา ถอดตัวเทนโทออกมานะครับ แล้วก็มาติดตรงนี้ ของตัว คาบุโตะนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ไปที่แขนได้เลย น้องติดอะไรพี่ไม่เข้าใจอ๋อลืมกลาง อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับตัวแรกเนาะ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็น King Ohger เป็นคาบุโตะ King Ohger Zero นะครับ <laughs> นึกชื่ออยู่นะนี่ประมาณนี้ความเท่เดี๋ยวผมจะไปใส่หมุนโชว์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับไปแบบเร็วๆเนาะ ต่อมาก็ แขนอีกข้างหนึ่งนะครับก็ถอดเทนโทออกเนาะแล้วก็นำเทนโทเนี่ยไปใส่กับตรง หลังแมงป่องตรงนี้นะครับ อืมอันนี้ แล้วก็ มือของตัวหุ่นเนี่ยก็บิดตัวหมัดลงนะครับแล้วก็ จัดให้ตรงแล้วก็ยกขึ้นมา มาเนี่ยนะครับเพื่อ เพื่อนำตัว สกอร์เปียนไปใส่ มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดคนมีทริคนี่ก็ บอกกันหน่อย แต่ผมเนี่ยใส่ทีไรหลุดทุกที อ่าหลุดไหมเนี่ยเข้าป่ะเนี่ยอ่ะ นี่นะครับประมาณนี้อ่าได้แล้ว เป็น King Ohger ร่างสองแล้วนะครับเป็น Legend ร่างสองแล้วสุดท้าย กับตัว Hopper นะครับก็นำใบดาบเนี่ย ติดที่หัวเข่าทั้งสองข้างนะครับ ก็เอาด้านที่มันแบบ โบโบเนี่ยเอาเข้าตัวแล้วกันนะ นี่นะครับชึบ ชึบ อ่า เออ นี่ ใกล้แล้ว สุดท้ายก็นำอกมาใส่นะครับ กับตัว ตัวตัว hopper นะครับ ใส่ตรงหน้าอกสีทองตรงนี้ได้เลย อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ King Ohger Zero Regen ต้องเป็น Regen King Ohger Zero สิ เออ ปรบมือ เป็นงานพรีเมียมบันไดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมก็แนะนำให้คนที่ชอบเซนไตเนี่ย อย่าลืมซื้อเก็บไว้นะครับสำหรับตัว King Ohger Zero นะ เพราะว่าเดี๋ยวราคามันก็คงจะขึ้นนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นแบบเร็วๆนี้นะ อาจจะสักประมาณปี สอง ปี สาม ปีเนี่ย อาจจะราคาขึ้นแน่นอน เพราะว่าหาซื้อยากนะครับผม ตอนนี้ก็ใครมีเงินมีทุนทรัพย์เนี่ยก็จัดเก็บเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอนาคตเราไม่มีตังค์กินนะค่อยขายมันกินก็ได้นะครับผมอ่ะวันนี้ประมาณนี้เนาะผิดพลาดไปกันไหนผมก็ขออภัยท่านผู้ชมมาด้วยนะครับสำหรับการreview เจ้า King-ohger Zero ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ฝากดูคลิปเก่าๆของ Thisisatoy ด้วยนะครับผมจะได้มีคนเห็นช่องนี้กันเยอะๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นของเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ